ดาบธนนชัยนะครับ
ครับจะเป็นการแข่งขันยิงเป้าเพลทนะครับคุณหมาย
โอเคอย่างนี้นะครับ ได้ครับได้
ใครยิงก่อนเนี่ย
พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยนะ
ยิงพร้อมกันทั้งสองภาคนะครับ
ยิงพร้อมกันเลยโอเค
มีราคายังครับสองคนนี่
นำโดยดาบธนนชัยนินเนตรนะฮะ
นะ ข้างหลังเชียร์ได้กดดันได้นะครับ
ธนนชัย tactical นะครับดู
แต่คนยิงต้องควบคุมเรื่องความปลอดภัยนะครับ
เรามั่นใจว่าเขาจะทำลงในเวลารวดเร็วนะครับ 5 เพลท
ฟังเสียงนกหวีดนะครับเดี๋ยวจะทดลองให้เป่านะครับฟังเสียงนกหวีดให้เป่าสักสองครั้งเพื่อความคุ้นเคยนะครับ สมมติว่าผมพูดว่าเก็บปืนเข้าซองก่อนครับ
มีปัญหาเล็กน้อยนะครับ
ทั้งสองท่านพร้อมนะครับอันนี้ผมทดลองเป่านกหวีดนะครับผมจะพูดว่าอย่างนี้นะครับ ทั้งสองท่านพร้อมเตรียมตัว ระวัง
ยัง
ประ
ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับทดลองฟังเสียงทั้งสองท่านพร้อมเตรียมตัว
โอ้โหคนมักบู
ระวัง ทำนองนี้นะครับ
ต่อไปก็จะคิวของดาบพาดนะครับ
โอเคไหมครับ
แล้วก็ไล่มาเรื่อยนะฮะ
นะครับ พร้อมทั้งสองท่านพร้อมถือปืนท่าสาม
อันนี้เอาจริงแล้วใช่ไหม
เตรียมตัว ระวัง
ยิงยังไงเนี่ยฮะ
7
ทางโน้น ถ้าทางโน้นลงหมดก็เขาชนะเราสิ
3
แต่เวลาเขาเยอะกว่าใช่ไหม
จบขวาจบ5 นัดบรรจุ
ได้บรรจุ
ดึงกู โอ้ต้องไปเลย
คุณนนท์เล็งไงอ่ะ
ครั้งแรกบันทึกผลนะครับเอาฝั่งขวานี่นะครับท่านต้องไปตั้งตัวเพจอันนึงนะครับ
เดี๋ยว
เพราะว่า ช่างปิดสงกรานต์นะครับไม่มาซ่อมให้เรา นะครับโอเคนะครับ
เข้าซองนะครับเก็บปืนเข้าซอง
ทั้งพระทั้งตะกรุด เสื้อกอยยังกล้วยครับไหม
ลูกปืนไปเข้าใครเข้าคนนั้นออกคนนั้นเลย
ไง
ดูอยู่
ครับก็ธนนชัยนิเนตรไม้สอง เมื่อกี้นี่แสดงความผิดพลาดออกมา
จับเวลาไม่บันทึกผลนะครับรอบแรกจับเวลาไม่บันทึกผลต่อไปจะจับเวลาบันทึกผล
ดูจากรอยกระสุนบนเป้าแล้วก็สองนัดแรกโอเค นัดถัดมาก็ยังใช้ได้แต่ตรงกลางนั้นไม่ถูกเลย
ทำดีหรือเปล่า
เกิดจากการเสียน้ำในร่างกายไปเยอะ
อย่าไปแซวกันเอง ต่อไปนะครับรอบสองจับเวลาบันทึกผลนะครับจับเวลาบันทึกผล
จับเวลาและบันทึกผลด้วยนะครับ เป็นแรงกดดันให้กับป๋าธนนชัยของเรานะ
ซ้ายพร้อมขวาพร้อมถือปืนหน้าสาม
สมิธแซนเวสสัน4 นิ้ว ถือรอในจังหวะ3เลยนะครับ สุดยอดจริงๆ
บรรจุยัง
กระบอกนี้ 70,000
ซ้ายพร้อมขวาพร้อมเตรียมตัว
ป๋านนท์สู้ๆ เออ เออ เออ
ซ้ายจบขวาจบตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธ เกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
คนที่สองนะครับพสุธร
โอ
กับ้ เดดาบประพาสนะครับ
แย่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  ว่าไงคุณไหมว่าไงลูกพี่พร้อมเปล่า
บัดดี้นะ
แย่
บัดดี้
แย่มากแย่แย่